คือปี สองพันสิบเก้า
โอ
คือสิบบาทนี่ประมาณแบบโหก่อนที่ฉันเกิดอ่ะสิบบาทอะน้อง
้ จริง จริง
แต่ว่าตอนนี้หากินได้รสชาติดีนะคะที่เด็ดของเขาร้านนี้คือไก่เนื้อแน่นไก่นะคุณผู้ชมนะเราเราเราออกมาจากกบแล้วนะไก่
อ่ะไม่ไม่มีกบนะนี่ไก่นะ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ทุบกับเขียงจนบางเป็นแบบ เอ สี่ นะ
โอ้โห
ขายสิบบาทไม่ใช่จะมาเอาเปรียบผู้บริโภคไม่นะจ๊ะ
ไม่นะ
ข้าวนี่ก็ไม่ใช่แบบว่าข้าวแบบปลายข้าวแบบโอ้เคี้ยวจะไปทำข้าวหอมมะลิ
นี่ข้าวอะไรข้าวอะไร โอ้
น้ำซุปเนี่ยฟักนะจ๊ะ
โอ
มีเห็ดหอ้มนะจ๊ะที่เห็นเนี่ยคือสิบบาทแล้วไก่เติมได้ไม่อั้น
อ่า โอ้ที่สำคัญเขาบอกว่าน้ำจิ้มนี่รสเด็ดเด็ดพี่ดอยค่ะ
อ๋อ เจ้าของร้านว่าไปเลยค่ะ
อ่าชื่อว่าคุณพี่อำนวยชาวเฟื่องกิจนะคะหรือที่เรียกกันว่าโกนวยโกนวยอ่าเป็นคุณลุงใจดีวัยเจ็ดสิบสามปีขายข้าวมันไก่ราคาสิบบาทมานานสามสิบสองปีแล้วพี่ดอย
อืม
แม้ว่าตอนนี้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปเป็นปีสองพันสิบเก้าแต่ว่าโกนวยก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงใจนะยืนหยัดที่จะขายราคานี้ต่อไปเรื่อยๆให้เด็กเล็กแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยได้ทานอิ่มท้อง
อ่า
นอกจากราคาสิบบาทแล้วก็สามารถสั่งราคาอื่นได้ด้วยนะตั้งแต่สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทหรือสี่สิบบาทมีทั้งไก่ต้มไก่ทอดผสมกันแล้วแหละโอ้แล้วแต่ตามใจชอบเลย
ข้าวมันไก่ทอดอุ้ย
อืมอุ้ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามานะคะคือห้าทุ่มครึ่งคุณผู้ชม
โอ้
คุณผู้ชมขออภัยคือรายการมันสด
อ่า
เกิดอะไรขึ้นข้างบ้านไม่รู้ไม่เป็นไรนะห้าทุ่มครึ่งคือเวลาตื่นนอนของคน
อ่าเวลาตื่นนอน
พี่เชื่อพี่สิโกนวยกับภรรยาจะตื่นมาห้าทุ่มครึ่ง
อ่า มาทำอะไรคะ
เตรียมของขายแล้วก็ไปจ่ายตลาด
อ่า เออ
แล้วกลับมาหุงข้าวต้มไก่ทำน้ำจิ้มทำน้ำซุปแล้วขายเนี่ยคือตอนหกโมงเช้าน้องเอ๋ย
นี่คือเปิดร้านเลยนะโอ้เตรียมตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่ง
อืม ใช่เพราะว่ามันต้องใช้วิธีเยอะไงแล้วก็เขาบอกว่าเด็กนักเรียนอะไรมากันเต็มไปหมดเลยโรงพยาบาลเลิศศิลป์ลูกของลูกค้าอะไรมา
อ่า โอ้ โอ้
หนึ่งไฮไลท์ไม่เหมือนใครเลย
ก็คือบริการพิเศษเปิดคาราโอเกะด้วยนะจ๊ะ
อ๋อจริงปะเนี่ย
โอ้ ร้องเพลงเต้นรำกันได้เลยให้ลูกค้าฟังทุกวันศุกร์จ้ะเพื่อสร้างสีสันภายในร้านหน่อย
เหรอ หกโมงเช้าเนี่ยนะคาราโอเกะ อ๋อได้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 
เป็นก็บอกว่า ทุกวันศุกร์อ่านะนะนะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนื่องจากสมัยหนุ่มๆโกนวยเป็นแบบอดีตนักร้องเออนักดนตรีเก่าพี่ดอย
อ๋อได้เลยได้เลย
แล้วก็แบบยังชอบการร้องเพลงเนี่ยเป็นเคล็ดลับที่ทำให้คุณลุงวัยเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามปีคนนี้โกนวยนะยังดูหนุ่มกว่าวัย
อ๋อนี่ไงนี่ไง วิร้านสะอาด
เพราะว่าอะไรจิตใจเบิกบานมีดนตรีในหัวใจแถมส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงตามมาด้วย
อ๋อ เลิศ ดีที่สุดนะคะอ่ะข้าวมันไก่รสชาติดีแวะไปชิมกันได้คุณผู้ชมอ่ะบอกพิกัดกันนิดนึงซอยเจริญกรุง
อ้าว
สี่สิบเก้า ย่านสีลมกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นเสาร์อาทิตย์ไม่ขายนะคะ
ค่ะ
หกโมงเช้าถึงแค่บ่ายสองโมง
อืม
ของหมดปิดร้านค่ะ นะ